สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้กลับมาพบกับผมเป็กนะ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์ แล้วก็น้องน้ำหนึ่งนี่น้องน้ำหนึ่งคนสวยคนนี้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพามารับชม Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบเก้า สีขาวขาวแบบนี้ ได้เป็นปี
ค่ะ
สิบเก้า นะครับ เลขไมล์แค่แสนต้นๆ ราคาเพียงแค่เท่าไหร่ครับน้องน้ำหนึ่ง
สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย
อ่าผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย แบบฟรีดาวน์นะครับใครสนใจนะครับ
ค่ะ
Altis มือสองคันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจ เข้ามาแล้วปรับสภาพเสร็จแล้วสวยพร้อมใช้แล้ว เดี๋ยวผมกับน้องน้ำหนึ่งนะครับ จะพาพี่ๆไปรับชมพร้อมกัน
ค่ะ
ดอกเบี้ยเริ่มต้นเท่าไหร่ครับคันนี้
ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้านะคะสองจุดเจ็ดเก้า
อ่าสี่ปีสองจุดเจ็ดเก้า ถ้า ห้า ปี สามจุดศูนย์เก้า หก ปี สามจุดเก้าเก้า ถ้า เจ็ด ปีจะ สี่จุดเจ็ดเก้า คันนี้ผ่อน เจ็ดปี
ใช่ค่ะ
ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย ตลอดสัญญานะครับ
ใช่นะคะ
มาเริ่มต้นด้านหน้าก่อนเลยครับน้องน้ำหนึ่ง
คันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟ multi-reflector นะคะดีกรอบไฟไม่มีรอยแตกนั้นเพราะว่าเราปรับสภาพเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่เป๊ก
อ่ะเป็นโฉมแรกนะครับของ หนึ่งจุดหก
ค่ะ
จี ที่มีไฟ daylight ให้แล้วนะครับ อันนี้ถ้าเราตอนสตาร์ทจะมีไฟ
ค่ะ
daylight ให้นะ แล้วกระจังหน้าแบบนี้เห็นมาแต่ไกลรู้แหละว่าเป็นโฉม
อ่า
minor change นะครับเริ่มต้นที่ประมาณสิบหก
ค่ะกระจังหน้าโครเมียม
ปลายปีนะจนถึง สิบเก้า กลางปีสำหรับโฉมนี้นะไฟหน้าฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ สวยๆสมบูรณ์แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวกันชนสีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็อีกเช็คอินเช็คอีกหนึ่งอย่างนะครับ
ค่ะ
ว่ารถสวยเดิมไหมสันเหลี่ยมคมของตัวรถฝากระโปรงนะครับนี่ไม่มีรอยลักยิ้มเลย
ค่ะ
กระจกหน้าของเดิมของแท้โตโยต้าทุกบ้านนะครับ
อืม การเสียงรบกวนจากภายนอกด้วยนะคะ
ใช่ ปีสิบแปด จะได้ออปชันนะ เป็นฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมานะครับ กระจกหน้าจะเป็นกระจกซับเสียง
อืม
ไปต่อครับ
แล้วก็ในส่วนของ แม็กนะคะ อันนี้คือแม็กเดิมนะคะ แม็กห้ารูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ คันนี้นะคะ แม็กขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ในส่วนของ number ยางนะคะ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะนี่คือแม็กเดิมนะคะ แล้วก็ปียางนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย
อ่าสองพันยี่สิบสาม ดิสเบรกมีสี่ล้อนะครับดิสเบรกมีทั้งมีทั้งสี่ล้อเลยกระจกพับข้างเป็นออโต้นะน้องหนึ่ง
ค่ะดิสเบรกสี่ล้อเลย ค่ะ
ล็อกรถพับเก็บเองปลดล็อกรถมันกลางออกเองไปดูภายในกัน
อ่ะได้ แล้วก็กระจกนี้ก็คือกระจกเดิมรอบคันค่ะ พี่พี่เป๊กเมื่อกี้น้ำหนึ่งเดินดูแล้วนะคะ กระจกเดิมรอบคันนะคะก็โครงสร้างตัวน็อตเดิมๆนะคะ ก็ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขค่ะ หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีซื้อคืนค่ะ นี่มั่นใจได้เลยนะคะ นี่ก็คือด้านข้างสันเหลี่ยมคมด้านข้าง ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะอ่ะมาดูด้านหลังประตูตรงนี้ อันนี้อยากให้ลูกค้ามั่นใจนะคะ โครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิมนะคะ
อ่านี่ครับพวกน็อตซอกประตูต่างๆนะครับเดิมๆไม่มีรอยแกะเลยนะเพชรยนต์คันรถมือสองคุณภาพเกรด A นะครับให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ทุกวันนะอ่ะดูด้านหลังกันบ้าง
ค่ะ อ่ะ นี่ไฟท้ายด้านหลังก็ไม่มีรอยแตกเช่นเดียวกันนะคะเนี่ยค่ะไฟท้ายเดิมนะคะ ไฟท้ายเดิม อันนี้ก็คือได้ท้ายเดิมมาเลย
ครับไฟท้ายเป็นแบบ
นะคะ
Light Guiding นะ ถ้าเราสตาร์ทรถนะ แล้วเราเปิดไฟหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี เข้มๆ เป็นแอล
อืม
อี ดี เต็มระบบนะ เข้มๆ ลากยาวจากซ้ายไปขวาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะสำหรับ หนึ่งจุดหก รุ่น G โฉมนี้ เป็นโฉมแรกที่มีตัวล็อกไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด
ค่ะ
อี ยังไม่มี แต่
อื
หนึ่งจุดหก
ม
จี มีแล้วนะสำหรับโฉม Minor Change เริ่มตั้งแต่ปีประมาณสัก สิบหก ไปปี สิบเจ็ด ขึ้นไปนะ เดี๋ยวเรามาเช็คโครงสร้างทางด้านหลังกันด้วย
แล้วก็ อ่ะโครงสร้างอ่ะ ได้ค่ะ
นี่ครับอ่ะ
ดูโครงสร้าง
วิธีดูนะครับ ให้ดูไฟนะครับ ไฟเนี่ยถ้าเราเจอของก๊อปจะเป็น ทีวาย
ค่ะ
ซี นะ แต่อันนี้ก็เป็นของโคอิโตะแบบเนี้ยผลิตแถวอยุธยานะครับ
อืม
โรงงานผลิตไฟให้ part โตโยต้านะ แล้วก็ดูพวกหัวน็อตนะด้านท้ายแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่มีรอยแกะแน่นอนแบบนี้
อืม ค่ะ แล้วก็ท้ายของเขานี่กว้างมากเลยนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะ อันนี้น้ำหนึ่งเข้าไปได้ เห็นตัวขนาดนี้เข้าไปได้ประมาณสามคนนะพี่เบ๊ก
ครับ
<laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาดูตรงนี้ค่ะ นี่ อ่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ ก่อนปล่อยอันนี้เราใส่ให้ครบครบเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยตัด ตัดต่อตัดแต่ง
ไม่ได้มีชนถึงโครงสร้างแน่นอนนะครับ
เออ
ตรงนี้เขาเรียกว่าโครงสร้างรถนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เรียกว่ากันชน กันชนอ่ะ จริงๆ ถ้ามันเป็นรอยอ่ะ มันก็เป็นกันชนไม่ให้ชนถึงโครงสร้างนะ
ค่ะ
แต่ตรงนี้ครับ สีตรงนี้เป็นสีเดิมนะครับ สีออกด้านๆแบบนี้นะ ซีลทางมะพร้าวนะ
อืม
สีไข่ไก่แบบนี้อยู่ครบๆนะครับแบบนี้ไม่มีชนท้ายนะ
อืม ค่ะ
จนถึงโครงสร้างอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ นี่ แล้วก็คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยด้วย
อ่ามีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดคันนี้ได้เป็นปีสิบเก้า
ค่ะ
เลยนะครับ รถปี สิบเก้า นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย
พัน
ตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น
ใช่
สองจุดเจ็ดเก้า นะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ
ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะพี่เป๊ก
ใช่ทะเบียนก็จำง่ายครับ เก้าสี่ห้าสี่ นะครับ เรียกแบบคล้องจองกันได้
อ่ะ
นะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้โป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่เห็นไหมครับแนบชิดสนิทนะ
อืม
ไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์อย่างแน่นอน
ค่ะ พี่เป๊กมาดูด้านหลังฝั่งนี้บ้างดีกว่านะคะ ดูด้านหลังฝั่งนี้ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ
เบาะหนังสีเบจ
เบาะหนังสีเบจทำความสะอาดง่ายนะคะ
ครับ
อ่า ก็มี
ที่ชาร์จโทรศัพท์ให้สองจุดนะครับ
ใช
ทางด้านหลังตรงนี้นะ
่
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเลยที่ Altis อะเป็นรถที่ลูกค้าเลือกใช้เยอะเพราะความปลอดภัยนะครับ ดีเยี่ยมมีแอร์แบ็กให้เจ็ดใบเลย
อืม
ข้างหลังก็มีนะสองข้างหน้าห้าจุด
ค่ะ พี่เป๊กอันนี้นี่ นี่เดี๋ยวหนูทำให้ดูเซ็นเซอร์ใช่
เป็นเซ็นเซอร์นะครับ อ่า
ต้องถ่ายไกลๆหน่อยไหมพี่นี่เห็นไหม
อ่า คือตอนเนี้ยน้องน้ำหนึ่งพกกุญแจอยู่ในตัวใช่ไหมครับ ตอนเนี้ย
<laughs> อยู่นี่
ตอนเนี้ยรถล็อกอยู่นะครับ
อันนี้คือล็อกต้องเปิดด้านหลังนี่คือล็อกล็อกอยู่เนาะเพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงบางทีก็แบบอุ๊ยกว่าจะหานี่สัมผัสนิดนึง
อ่า ล็อกนะครับ นี่ครับมันเปิดนะครับมันจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับตรงเนี้ย่จะพับออโต้กลางออกมาก็ต่อเมื่อปีสิบแปดขึ้นไป
ใช ค่ะ
ปีสิบเจ็ดยังไม่ได้ option นี้
แล้วก็ นั่งสบายด้วยนะพี่เป๊กนะคะ Altis เป็นรถที่นั่งสบายนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วย
อ่าตรงนี้ก็เรียกว่าเพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับ
นะ อืม
แล้วพวงมาลัยก็จะมีแอร์แบ็กนะครับ ให้แล้วนะ
นี่ตรง นี้
push start มีให้ครบครบ
อ่ะ เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม start นะคะหนึ่งที
อ่าชึ่งเดียวติดนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ
ค่ะ
เลขไมล์แสนสามคันนี้รถปีสิบเก้านะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะครับ
อืม ค่ะ
มือเดียวแน่นอน
ได้นี้มาด้วยพี่เป๊ก
กล้องหน้า
ใช่นะคะ ได้กล้องแต่ว่าไม่ต้องไปหา memory นะตรงนี้
อ่ะ โอเคเดี๋ยวใส่ memory ให้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ดูข้อมูลรถสักนิดนึงนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะนะคะ ใหม่แสนสามนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะคะ เออหนึ่งแสนสามหมื่นโล
หนึ่งแสนสามหมื่นโลนะครับ
<laughs> นะคะคันนี้
หนึ่งจุดหกจี ปีสิบเก้า
ค่ะนะคะ ปี สิบเก้า ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย เท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้ก็มีกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีไม่กล้าเปิดเลย
อ่าก็จะมีนะครับกระจกแต่งหน้าสำหรับคุณผู้หญิงนะครับก็จะมีให้มีไฟอะไรปกติ
ค่ะมีไฟ อ่า นะคะ สองฝั่งเลยค่ะนะคะ
ครับ
แล้วก็มีนี่ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็ไฟตรงกลางห้องผู้โดยสาร แอร์เย็นมากๆค่ะพี่เป๊ก เย็นเฉียบเลย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันไหมคะ
ครับเดี๋ยวไปดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของทางด้านหน้ากันนะครับสำหรับอัลติสสีขาวนะครับ Toyota Altis นะครับเรามีหลายคันนะแต่ว่าถ้าเป็นสีขาวอ่ะ มีไม่เยอะแล้วนะครับมีสองคันนะคันนี้นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปีสิบเก้านะครับสีขาวคันนี้สี่สามเก้าแล้วก็คันข้างๆเลยคันข้างๆแปดแปดสามหกนะคันนี้ปีสิบแปด
พี่เป๊กแต่ว่า
แต่ราคาเท่ากันไมล์เท่ากัน
แต่ว่าน้ำหนึ่งอ่ะเคยโดลูกค้าชอบถามนะเวลาสตาร์ทรถเนี่ยเขาอยากให้ดึงตรงเนี้ยขึ้น
อ่ะ
เขาบอกว่าจะมีควันขึ้นไหม
ครับตัวเขาเรียกว่า
อ่ะเนี่ย เนี่ยให้ดึง
น้ำ น้ำมันเครื่องนะครับ
อ่ะเราเปลี่ยนให้นะนะคะเราเปลี่ยนให้
เราเปลี่ยนให้ทุกคันนะครับพวกของเหลวเราเราเปลี่ยนให้เราดูแลให้
แล้วก็แบต เราก็ดูแลให้เช่นเดียวกันอันนี้น้ำหนึ่งดึงให้ดูแล้วเนาะ
ครับ แบตเกินปีเราเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวอันอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมแนะนำวิธีดูโครงสร้างทางด้านหน้าให้แบบเบื้องต้น
อ่ะแล้วหนึ่งปิด
นะครับดูตรงนี้ก่อนเลยนะเราดูเฉดคานหม้อน้ำข้างนะครับหม้อน้ำหน้านะครับสามชิ้นนี้มันควรจะเป็นเฉดเดียวกันอ่าเพราะว่าถ้าสมมตินะฝั่งเนี้ยนะครับสีออกด้านๆแบบนี้ฝั่งนี้ด้านๆแบบนี้ฝั่งนี้เงาแวบเลยนะฝั่งนี้มันน่าจะโดนเปลี่ยนมาโดนชนแล้วเปลี่ยนมาแต่อันเนี้ยเฉดเดียวกันทั้งสามชิ้นไฟหน้ายี่ห้อเดิมของแท้นะครับโตโยต้าหัวน็อตฝาไม่มีรอยแกะนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆแบบนี้นะแล้วก็น็อตแก้มน็อตซอกต่างๆอยู่ครบเลยนะครับสายนี้มีลูกค้าถามผมด้วยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
ตอบง่ายมากรู้ไหมครับคืออะไร
ไม่ทราบค่ะ
ที่ปัดน้ำฝนไงครับ <laughs> น้ำที่มันออกมาจากที่ปัดน้ำฝนนะครับประมาณนี้
อ่าค่ะ
โอเค อ่ะนี่ครับหัวน็อตคมๆเดิมๆนะไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะเพชรยนต์คันรถมือสองคุณภาพเกรด เอ ให้พี่เลือกชมแบบนี้นะแล้วก็ตัวนี้ครับน็อตเขาเรียกว่าน็อตคันหน้านะครับคันหน้าคันหม้อน้ำหน้า
อืม อืม
แล้วรวมไปถึงคันหน้าเห็นไหมครับโค้ดอยู่คมๆชัดๆแบบนั้นเลยนะครับแบบนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักอย่างแน่นอนคันนี้รถสวยซื้อได้นะครับใครสนใจอัลติสสักคันนะครับให้คันนี้ไปอีกหนึ่งตัวเลือก
ค่ะ
Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบเก้า
อ่ะ
นะครับคันนี้ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน
เก้าพัน
ฟรีดาวผ่อน
ใช่
เจ็ดพันสี่ร้อย ตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
สองจุดเจ็ดเก้า สนใจน้องน้ำหนึ่งให้เบอร์น้องน้ำหนึ่งเลยเบอร์อะไรครับ
ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้าค่ะแล้วก็เบอร์พี่เป๊กค่ะเป็นผู้จัดการของน้ำหนึ่งเอง
อ่ะ ครับเบอร์ผม
ค่ะ
ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม สี่ น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับแต่นะครับสามารถโทรหาน้องน้ำหนึ่งได้เลยนะครับก็สนใจอัลติสมือสองนะครับติดต่อช่อง
<laughs>
กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับหรือรุ่นอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะพามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะหรือรถคันที่สวยน่าใช้แบบนี้นะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ